ป๊าป๊าเชียร์ทีมอะไร
ป๊าเชียร์ทีม ชมพูเขียว นี่ไง เขียวชมพูเขียว อ่ะแล้วมา ว่าใครจะกินหมดก่อนกันใช่ไหม
ใช่
เย้เย้เย้ หนึ่ง สอง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิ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  เออ นับสามก็ดิ หนึ่งสอง พอป้านับสามนะเอาเลย
Come on.
โอเคหนึ่งพร้อม
พร้อม
สอง
พร้อม
Sorry ass DJ.
เคี้ยวแล้วต้องอ้าปากให้ดูด้วยนะว่าหมดอ่ะ เฮ้ย โอ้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  โอ้ เร็วเร็วเร็วไปนะเร็ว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 
You can get some.
ดูหนังนะครับ คนที่แพ้นะครับ จะได้สวดมนต์นะครับ จะหมดแล้วอะ เท่ากันไหมเนี่ยเผ็ดน้อยกว่าเปล่า
ใช่เข้ากัน
ไหนอาปาก โอ้เสมอกันนะครับถ้าเสมอกันก็เปลี่ยนเป็นอ่านหนังสือสอบนะครับเย้